อาชีพช่างภาพอย่างผมเนี่ยก็คงจะหลีกเลี่ยงการออกไปทำงานนอกสถานที่ไม่ได้นะครับ ทำให้เราต้องขนอุปกรณ์ในการทำงานกระเป๋ากล้อง หรืออุปกรณ์กล้องที่ช่วยในการทำงานให้มันง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่ตอบโจทย์สไตล์การทำงานของผมในขณะนี้ครับ นั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% SLEEK PLAY นั่นเองครับ เปิดตัวมาได้สักพักแล้วนะครับกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากแบรนด์ SLEEK ที่มีชื่อรุ่นว่า Play นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ออกแนวแบบ modern modern หน่อยเนาะหน้าตาจะดูไม่เหมือนใครสักเท่าไหร่ไม่จำเจดูรู้สึกว่าขี่ไปแล้วซ้ำใครนะครับส่วนในวันนี้ผมก็ได้เป็นสี Cashmere Beige มาทดลองขี่นะครับสีออกแนวแบบ earth tone มาเลย เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สเปคคร่าวๆของรุ่น SLEEK PLAY เนี่ยก็คือมอเตอร์เป็น HubMotor นะครับ มอเตอร์ QsMotor 3,000 วัตต์นะครับผม QsMotor ก็อย่างที่รู้จักกันเป็นยี่ห้อโน1อยู่แล้วนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20S นะครับ ชาร์จเต็มอยู่ที่ 84 โวลต์นะครับผม อยู่ที่ความจุ 30 แอมป์อาวหรือ 2.16 กิโลวัตต์อาวนะครับผมแบบถอดออกไปชาร์จได้เนาะก็คือถอดยกออกไป swap ได้นะครับ charger ที่ให้มาก็จะเป็น charger 84 โวลต์นะครับด้วยกระแส 10 แอมป์นะครับกระแส 10 แอมป์กับแบตเตอรี่ 30 แอมป์อาวก็ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมงนะครับผมส่วนเบรกก็จะเป็น CBS นะครับผมแล้วก็ตัวล้อหน้าและล้อหลังก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับผมยางหน้าก็ใช้เป็นยาง 110 70 12 นะครับยางหลังก็เป็น 120/70-12 นะครับผมในเรื่องของความเร็วสูงสุดที่ผมขี่ได้ก็อยู่ที่ประมาณ 80-85 นะครับโดยน้ำหนักตัวของผมอยู่ที่ 91 นะครับผมและก็มีแบกกระเป๋ากล้องไปทดลองด้วยนะครับก็คือขี่ใช้งานจริงๆเลยแหละระยะทางสูงสุดที่ทำได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 75 นะครับผมที่ผมขี่ได้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่บรรทุก ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ขับขี่ด้วยนะครับผมหลักๆเลยคือเรื่องน้ำหนักนี่แหละยิ่งถ้าเรามีโหลดมากขึ้นรถก็กินไฟมากขึ้นครับ ในส่วนของเรือนไมล์ที่ได้มาก็มีขนาด 9 นิ้วเลยนะครับมาค่อนข้างใหญ่เลยแหละใหญ่กว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เคยเห็นกันทั่วไปนะครับส่วนเลขความเร็วที่โชว์ได้ก็จะเป็นโชว์เป็น 3 หลักนะครับผมก็สุดอยู่ที่ 199 หรือ 199 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละ มากันในส่วนของรูปร่างหน้าตาของเจ้า SLEEK PLAY นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปว่ามันออกสไตล์แบบ modern modern หน่อยไม่ค่อยซ้ำใครพวกไฟหน้าต่ำไฟหน้าสูงก็จะอยู่ในส่วนของบังลมด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นพวกไฟ daylight แล้วก็จะเห็นในตัว 3 ดวงนั่นก็คือเป็นไฟหน้าต่ำที่เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ขับกลางคืนก็ถามว่าสว่างไหมก็สว่างพอประมาณเต็ม 10 ผมก็คงให้ในส่วนของไฟหน้าคันนี้อยู่ที่ประมาณ 8 นะครับอย่างที่ผมขับรูปทรงที่เหมือนกับ Z2 Gorilla อะไรเงี้ย พวกนั้นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีกว่าค่อนข้างมากเลยครับในส่วนของบังลมด้านบนก็จะเป็นในส่วนของพวกไฟหรี่นะครับผมกับไฟเลี้ยวซ้ายและไฟเลี้ยวขวานะส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเห็นหน้าจอเลยนะครับที่โดดเด่นออกมาเลยเป็นหน้าจอ 9 นิ้วอย่างที่ผมบอกไปในส่วนของสวิตช์ประกับก็ดีไซน์ออกมาแนวแบบเรียบๆมินิมอลหน่อยนะครับดู clean ๆตาดีในชุดปุ่มสวิตช์ประกับด้านขวาล่างก็จะเป็นตัว M นะครับตัว M ก็คือการเปลี่ยนโหมดนะครับผมก็จะมีโหมดเป็น auto smart นะครับแล้วก็สปอร์ตเนาะส่วนตัว R ซ้ายล่างใช้ในการถอยหลังกด R ค้างไว้แล้วก็บิดคันเร่งนะครับก็ตัวรถก็จะทำการถอยหลังนะส่วนถัดมาด้านบนนะครับก็จะเป็นปิดไฟหรี่นะครับเปิดไฟ auto แล้วก็เปิดไฟหน้าต่ำนะครับไอตัว auto เนี่ยเขาจะเปิดปิดตามเซ็นเซอร์ของตัวรถนะครับจะจับแสงเอาเนาะถัดมาชุดสวิตช์ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวขวากดแตรแล้วก็เปิดไฟสูงนะครับถัดมาอีกก็จะเจอกับตัวชาร์จ USB Type A นะครับผมสามารถเสียบชาร์จมือถือได้เนาะแล้วก็เอามือถือไปไว้ตรงช่องเก็บของได้ช่องเก็บของเนี่ยผมก็ยัดไอ้ขวดน้ำ7 บาท600 มิลลิลิตรก็ยัดได้แบบไม่ต้องกลัวร่วงก็ขี่ได้เลยตามสบายค่อนข้างลึกอยู่พอสมควรนะครับถัดมาตรงกลางนะครับก็จะเจอที่แขวนถุงแกงถูกใจสายพ่อบ้านนะครับออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรงแน่นหนานะครับผมก็เอาคันนี้ไปซื้อกระพงกับข้าวไปซื้อผัดไทยไปซื้ออะไรก็แข็งแรงดีครับหิ้วของได้หลายอย่างอยู่ซื้อหมูมาเป็นโลก็ห้อยได้ครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ลองนะครับจากใช้งานจริงดูก็ห้อยหมวกเต็มใบก็ห้อยได้นะครับสบายมันยังมีสเปซให้แขวนหมวกเต็มใบได้อยู่ถัดมาก็จะเจอกับชุดเบ้ากุญแจนะครับชุดเบ้ากุญแจก็จะคล้ายๆกับ SLEEK One เนาะก็ตัวชุดรีโมทก็หน้าตาเหมือนกับตัว SLEEK Type V แล้วก็ SLEEK One เลยนะครับผมก็เป็นแบบ keyless เวลาเราจะ on รถเราก็ต้องกดปลดล็อกรถแล้วก็ on รถเอานะครับแล้วก็มีการขโมยมีสตาร์ทด้วยรีโมทเนาะถัดมาตรงตัวพื้นเหยียบนะครับของคนขี่เนาะก็ทำออกมาได้ลึกดีนะครับถ้านั่งทำให้นั่งได้สบายแล้วก็ผมสามารถยัดกระเป๋ากล้องใบใหญ่ได้นะครับนี่เป็นส่วนที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าเวลาเดินทางไปทำงานข้างนอกเนี่ยหรือเวลาแบกของเนี่ยเราก็สามารถยัดของไปตรงที่พื้นเหยียบได้แต่ก็ยังมี space ให้เท้าเหยียบอยู่นะครับถัดมาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับด้านข้างจะเห็นตรงพลาสติกดำมันจะเป็น air duct เนาะ อันนั้นเป็นช่องรับลมอย่างดีเลยแหละเพราะว่าหลายๆคนน่ะซื้อรถมาใช่ไหมแล้วก็มาเปลี่ยนกล่องมาโมอะไรเงี้ยสมมติใส่กล่องใบใหญ่ขึ้น เปิดไฟมากขึ้นเปิดไฟ 100% ของตัวกล่องเนี่ยทำให้ตัวกล่อง controller เนี่ยร้อนแต่ตัวเนี้ยเป็นรถที่ทำตัว air duct เป็นช่องระบายอากาศมาเพื่อให้อากาศมันไป flow อยู่ข้างในได้ด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในข้อดีของคนหลายๆคนที่จะซื้อมาโมเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวพักเท้าคนซ้อนพักเท้าคนซ้อนก็หลังจากที่ผมถามคนซ้อนมาก็คนซ้อนก็เหยียบได้สบายนะครับขาไม่ต้องมาชนกันกับคนขี่เนาะหลายๆคนคงเคยซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วขัดใจกับเรื่องของคนซ้อนที่ว่าเท้าคนซ้อนไปพัวพันขาคนขี่อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ กับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สมัยแรกๆที่ยัง choice ยังไม่มีให้เลือกเยอะขนาดนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวเพจ Emblem นะครับ เขียนว่า Play ดีไซน์ออกมาสวยมากเลยนะ ผมชอบฟอนต์เขามากเลย มาดูทางด้านขวาของตัวรถกันบ้างนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนถามว่าฝาถังน้ำมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับกันก็คือตัวชาร์จที่เป็นหัวโชกุรินะครับ ไม่ใช่หัวไททูเนาะหลายๆคนเห็นในรูปแล้วก็มาเม้นถามกันว่า เฮ้ย มันคือ Type 2หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเปิดมาเจอ Type 2ไหมมันคือหัวชาร์จโชกุริก็คือเอาไว้ชาร์จที่ตัวรถนั่นแหละครับ ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวรถนั่นแหละ แล้วก็เอาไอ้ตัวเครื่องชาร์จเนี่ยเข้าไปเสียบกับไอ้ตัวหัวโชกุริที่อยู่ตรงไอ้ฝาถังน้ำมันเนี่ยนะครับ ก็หลายๆคนถามว่าแปลงได้ไหมเอามาใส่ไททูได้ไหม ผมลองให้ช่างที่ร้านดูแล้วนะครับ มันก็เอาตัวหัวไททูที่เป็นแบบหัวเหลี่ยมที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นฝาหมุนปิดนะ ที่ไม่ใช่ตัวแป้นกลมเอามาแปลงใส่ได้นะครับ และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากทำเป็นหัวไททูไว้ที่รถ เอาไว้ชาร์จตามปั๊มตามสถานีจะติด onboard ไปก็ได้ หรือจะใส่เป็น charger แทนก็ได้นะครับ เป็นอีก choice หนึ่งที่ดีเลยแหละ มากันในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะครับ ตัวเบาะก็ทำสีออกมาหน้าเปื้อนมากเลย <laughs> ผมเอารถเข้ามาขี่ผมยังกลัวว่าจะทำเปื้อนเลยนะครับ สีมันออกแนวแบบโทนสว่างๆครีมครีมสีก็ทำออกมาให้มันคล้ายๆกับสีเบจนั่นแหละ ให้มันเข้ากับแนว earth tone เนาะพื้นที่เก็บของใต้เบาะก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าถัดจากข้างหลังแบตมาเนี่ยมันก็ลึกผมใส่พวกเสื้อ gimbal กันสั่นกล้องอะนะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จของตัวรถก็ยังมีที่เหลือไว้ให้ใส่อะไรเพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตรงท้ายของตัวเบาะก็จะมีปักโลโก้ SLEEK ด้วยนะครับ และถัดมาในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟท้ายนะครับ โดยไฟเบรกก็จะอยู่ในเส้นแนวนอนตรงกลางอ่ะ แล้วก็ไฟหรี่ก็จะเป็นตัวที่จะโค้งรับกับตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกับไฟท้ายเลยครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย ตัวของบังโคลนหลังก็จะทำมาแบบยึดกับหูในส่วนของ swing arm นะครับ ก็ลองขี่ลุยน้ำดูก็ไม่ได้กระเด็นขึ้นหลังอะไรนะครับ มากันในส่วนของเพจตัวครอบ swing arm กันบ้างนะครับ ตัวเพจตัวนี้เราสามารถ custom ชื่อได้นะครับ หรือจะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะ อย่างในคลิปวิดีโอคลิปนี้เขาก็จะเขียนเป็นชื่อต่างๆเนาะแล้วก็สามารถใส่อีโมจิได้ด้วย ส่วนใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นในเว็บของ SLEEK ก็ได้นะครับ นี่เราก็เลือกได้ว่าเราจะเขียนว่าอะไรนะครับ
Wait a minute.
First impression แรกของที่ผมได้ลองเจ้าตัว Play นะครับ impression แรกเลยคือ เอ้ย รถเวทเนี้ยทำอัตราเร่งมาแบบนี้ก็สมเหตุสมผลดีนะครับ อัตราเร่ง0ถึง60 เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับทำให้ขี่ในเมืองเนี่ยขี่ง่ายกว่ารถที่ผมเคยขี่มาที่เป็นรถเดิมนะ ด้วยความที่มันเป็นแบตระบบ 72 โวลต์แล้วเนี่ยทำให้ตัวแรง torque เนี่ยมันเดินดีกว่าตัวที่เป็น 60 โวลต์อย่าง SLEEK One อะไรแบบนี้ มันเลยทำให้ ขี่ง่ายเกาะกลุ่มกับรถน้ำมันง่ายเวลารถติดแล้วก็ยังเร่งแซงได้อะไรแบบนี้แต่พอไปถึงสัก70อะไรเงี้ยความเร็วปลายอ่ะมันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเพราะว่าตัวรอบของตัวมอเตอร์กับตัวไฟที่เขาเปิดมายังเปิดไม่ได้เยอะนะครับยังทำให้เราขี่ได้ range ระยะทางอยู่ในช่วง 75 ประมาณนี้จะเริ่มขึ้นยากละพอจะไปช่วง 80 85 อะไรอย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่มีการโหลดด้วยนะครับเช่นเรามีคนซ้อน2เราน้ำหนักตัวเยอะหรือเรามีแบกบรรทุกของอะไรเงี้ยก็มีผลทำให้อัตราเร่งช่วงนี้มันหายไปด้วยส่วนที่ผมทำให้ 80 85 เนี่ยขึ้นยากก็ 1 คือตัวผมเองก็หนัก 91 เนาะแล้วก็แบกกระเป๋ากล้องอีกประมาณ20โลกับอุปกรณ์ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ110โลมีแรง torque ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าขี่สนุกแล้วครับในช่วงรถติดก็เอาตัวรอดได้สบายๆนะครับแต่พอเวลาช่วงที่รถโล่งหรือช่วงที่รถสามารถใช้ความเร็วได้ก็ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าส่วนมากก็ขับกัน 90 100หนึ่งแต่ ตอนที่ผมขี่มีแบกของอะไรเงี้ยผมก็ขี่ได้อยู่85เต็มที่ละแล้วก็จุดสำคัญเลยคือเรื่องของท่านั่ง ผมชอบมากเลยเรื่องของท่านั่งของ SLEEK PLAY เนี่ย ทำให้ขี่แล้วรู้สึกสบายขี่แล้วรู้สึกอยากขี่ทุกวัน ก็คือมันไม่เมื่อยว่าผมเนี่ยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มาหลายแบรนด์นะครับในช่วง rate ราคาเนี้ยส่วนมากจะเจอกับรถที่เข่าชัน รถที่ท่านั่งมันนั่งไม่ work สำหรับคนตัวสูง167อย่างผมเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่สำหรับคนที่สูง170ขึ้นไป เขาจะติดเข่าเขาจะชันเวลาเลี้ยวเข่าจะติด นะแต่ถ้าเป็นตัวรุ่นนี้จุดเด่นเลยก็คือเรื่องของที่ว่าพื้นเหยียบมันลึกอย่างที่ผมพูดไปตอนที่อธิบายตัวรถนะพอพื้นมันลึกเนี่ยทำให้เราวางขาได้สบายมากขึ้นขี่ได้ท่าที่มันแบบ healthy มากขึ้นแหละสุขภาพดีมากขึ้นว่าง่ายๆกับอีกจุดหนึ่งเลยที่หลายๆคนมักจะเจอปัญหานะครับก็คือเรื่องของความสูงตัวรถคือเวลาเราเอาขาลงตอนจอดหรือตอนที่รถติดอะไรแบบนี้ความสูงอย่างผม167ก็เอา2ขาลงแบบว่าครึ่งเท้าแต่ถ้าเอาขาเดียวลงก็เต็มขาแบบสบายๆไม่ต้องกลัวว่าแบบขาจะไม่ถึงพื้นรถจะสูงเกินไปอะไรแบบนี้เพราะว่าหลายๆคันที่ผมเคยรีวิวอะแต่หลายคนเขาก็มักจะเจอปัญหาที่แบบว่าเอาขาลงแล้วมันไม่สะดวกเวลาแบบรถติดอะไรเงี้ยต้องเอาขาลงบ่อยแล้วมันไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ตัวผมเองที่สูง167ขาสั้นๆแบบผมเนี่ยก็คันนี้คุมง่ายขี่ง่ายขี่สบายเอาขาลงได้แบบว่าเต็มๆได้เลยขาหนึ่งกับถ้าจะเอาลง2ขาก็ครึ่งเท้าเกือบจะลงได้เต็มเท้าแล้วล่ะติดที่ขาสั้น <laughs> แต่ตัวรถก็ไม่ได้ทำออกมาสูงมากนะครับขี่ในเมืองมั่นใจสบายแม้กระทั่งเวลาขี่ซ้อน2แล้วก็มุดในกรุงเทพไปด้วยเนี่ยขาคนซ้อนก็ไม่ได้มาพัวพันอย่างที่ผมรีวิวตัวรถไปเรื่องของขาพักเท้าคนซ้อนนะครับเวลามุดแล้วต้องเอาขาลง ขาลงสองขาอะไรแบบนี้เวลาแบบเลาะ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 อะไรเงี้ยก็ขี่ง่ายขาคนซ้อนก็อยู่ที่พักเท้าอยู่แล้วขาคนขี่ก็อยู่ช่วงหน้าอยู่แล้วว่ารถหลายคันก็ชอบเอาขาคนซ้อนมาไว้ใกล้กับขาคนขี่ทีเนี้ยขาพันกันเป็นปลาหมึกเลยแต่รุ่นนี้ไม่ได้เป็นปัญหาครับขี่ซ้อน2ในเมืองที่รถติดอย่างกรุงเทพมหานครก็สบายจังหวะขี่มุดในเมืองอันนี้ผมขี่อยู่แถวบางพลัดนะครับก็มาในเรื่องของการทรงตัวกันบ้างการทรงตัวเนี่ยสำหรับผมที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพมุดไม่ค่อยเก่งนะครับมันก็ไปไหลๆได้สบายมันเป็นรถที่คุมง่ายถึงแม้ว่าแบตเตอรี่มันจะอยู่ใน U-Box ก็ตามหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในเมืองกรุงเทพมหานครเราก็ต้องมีมุดกันอยู่แล้วแหละแต่ตัวรถ SLEEK PLAY เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับขี่ง่ายมากๆพวกเบรกพวกอะไรแบบนี้ด้วยความที่ว่าเป็น CBS แล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชินกับการเลียเบรกหลังนะครับ พอเวลาแตะไปแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกเลยนะโหเบรกแน่นตึบแน่นในที่นี้ไม่ใช่ว่ามือเบรกก็คือปั๊มบนมันแข็งนะแต่คือพอเราเบรกปุ๊บอะแทบจะหยุดแตะไปนิดนึงรถนี่หน่วงเลยเพราะว่าตอนเราแตะเบรกเนี่ยมี regenerative brake ด้วยก็คือมี regen มาทำหน้าที่เหมือน engine brake แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็น CBS ด้วยกำเบรกหลังเบรกหน้าทำงานมันก็ช่วยทำให้เบรกดียิ่งขึ้นอีกเวลาเรามุดเวลาเราเร่งแซงไปแล้วแล้วรถติดข้างหน้าก็มั่นใจเวลาจะเจอรถปาดหน้าก็ตามหรืออะไรแบบนี้ขี่ในเมืองก็สนุกเลยแหละสามารถเอาตัวรอดได้ในชีวิตประจำวันนะครับขี่ไปทำงานอย่างผมก็ขี่จากแถวบางพลัดอะไรเงี้ยไปทำงานอยู่คลองเตยก็เอาตัวรอดได้สบายครับต่อมาก็มาในส่วนของช่วงล่างนะครับช่วงล่างของรถคันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่ไม่ได้นุ่ม เป็นรถที่จะแน่นซะมากกว่าแน่นจนบางทีรู้สึกว่ามันแข็งจนสะท้านมือเวลาแบบว่าเราเจอหลุมอะไรเงี้ยอย่างผมขี่อยู่เส้นเนี้ยเส้นจรัญเส้นบางพลัดเนี่ยหลุมฝาท่อจะเยอะ มันก็จะมีอาการที่ว่าสะท้านขึ้นมือ นะครับ เวลาจังหวะโดดสะพานจังหวะอะไรเงี้ยพอช่วงยุบมันน้อยอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันแข็งพอมันแข็งเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้ลองหาโช้คหลังเป็นพวกของ YSS ก็ดี OKD ก็ได้หรือจะเป็น SPN ก็ได้ราคาอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 ผมว่าทำให้การขี่ ฟีลลิ่งการขี่เนี่ยสนุกขึ้นกว่านี้อีกแล้วก็ขี่สบายกว่านี้อีก ของเดิมๆเนี่ยจะออกแนวแบบแน่นๆหน่อยแล้วก็มาเปลี่ยนยางช่วยด้วยก็จะดีกว่านี้นะครับในเรื่องของทั้งฟีลลิ่งการขี่เรื่องของว่าแข็งไม่แข็งนุ่มไม่นุ่ม ต่อมาก็มาถึงเรื่องของระยะทางกันบ้างนะครับ ระยะทางอ่ะอย่างของผมอ่ะขี่ได้อยู่ 75 ต่อชาร์จนะครับ ขี่ด้วยโหมดสปอร์ตตลอดนะ ทั้งคลิปรีวิวนี้ผมขี่ด้วยโหมดเกียร์ 3 ตลอด เพราะอะไร เพราะ 1 คืออยากรู้ว่าสุดของตัวรถเนี่ยมันจะขี่ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่ติดนิสัยแบบว่าเร่งแซงด้วยแหละ ก็เลยจะขี่เกียร์ 3ซะเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นรถเลยที่เคยรีวิวมา ผมจะขี่เกียร์ 3 ตลอดนะครับ ขี่อารมณ์เหมือนขี่รถน้ำมันเนี่ยแหละ เวลาเราเร่งแซงแล้วก็บิดเอา เวลาเราอยากขี่ safe เราก็ขี่ค่อยๆเอาตามมือเรานะครับ การกินไฟเนี่ยของตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็อยู่ที่เราขี่เลย อยู่ที่เราคุมคันเร่ง เราเปิดคันเร่งมาก ตัวแอมป์กระแสของตัวแบตเตอรี่ที่มันจ่ายไปให้กล่อง แล้วก็ไปถึงมอเตอร์เนี่ยก็มันมาจากตัวมือบิดคันเร่งเรานะครับ เราบิดเยอะเรากระแทกบ่อย เราออกตัวด้วยแรงกระแทกบ่อย มันก็กินไฟเยอะครับ ด้วยที่ว่าตอนจังหวะออกตัว มันต้องพาน้ำหนักตัวเราเนี่ยออกไปด้วยนะครับ มันเลยจะมีการกินไฟในช่วงของตรงนั้น ถ้าเราอยากขี่ safe เราก็ขี่ด้วยความเร็วที่คงที่ เวลาออกตัวเราค่อยๆบิดออก ไม่ใช่กระแทกออก มันทำให้การจ่ายไฟเนี่ยมันค่อยๆเกลี่ยขึ้นไป พอเราได้จังหวะที่เราจะแช่ความเร็วละช่วง 60 อะไรแบบเนี้ยเราก็ขี่ทำมือนิ่งๆเลยนะครับ มันจะช่วยให้ประหยัดขึ้นได้เยอะเลย ในระยะทางของรถคันนี้ที่หลายๆคนจะมองว่าขี่ไปทำงานเนี่ย ผมมองว่าระยะทางไปกลับอยู่ที่ 70 ถึง 75 โลต่อชาร์จก็สบายๆ แต่เราจะไม่สามารถแวะไปไหนได้ถ้าช่วงกลับบ้านอยู่ที่ 70 ถึง 75 นะ เราก็ต้องมาขี่ safe เอา ในช่วงระยะที่ผมแนะนำก็คือขี่แบบจริงๆเลย มีเร่งแซง มีออกตัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามีเวลาชาร์จอยู่ที่ทำงาน เราก็ยกแบตไปชาร์จที่ทำงาน มันจะช่วย save cost ในเรื่องของว่าเราจะได้ไม่ต้องมาอัปเกรดในส่วนของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น อย่างของผมเนี่ย ผมไปกลับที่ทำงานก็คือบางพลัดคลองเตย ระยะทางก็อยู่ที่ 20 โล ไปกลับก็ 40 โล อย่างของผมเนี่ย 40 โลผมสบายละ กลับมาผมก็กลับมาชาร์จที่บ้าน พรุ่งนี้ผมก็ขี่ไปต่อ 40 โล ผมยังมีระยะทางไว้ให้เล่นไว้ให้เหลือ อย่างอันเนี้ยผมก็ขี่ไปรีวิวต่อ ขี่ไปกลับที่ทำงาน แล้วก็ขี่รีวิวต่อ มันก็ยังมีระยะทางให้เล่นอยู่ครับ ที่สำคัญเลยคือถ้าเรามีเวลาชาร์จก็จะช่วย save cost ในเรื่องของการเลือกรุ่นรถมาใช้งานได้ดีเลย เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถจดทะเบียนได้ ถอดแบตออกไปชาร์จได้ และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อย่างผมนะครับผมกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า SLEEK PLAY นะครับผมเปิดราคาค่าตัวมาอยู่ที่ 69,900 บาทนะครับผมสามารถผ่อนผ่านกรุงศรีออโต้ได้นะครับผมจัดไฟแนนซ์นะผ่อนเริ่มต้น 2,897 บาทต่อเดือนนะครับผมนานสูงสุดถึง 36 เดือนเลยนั่นเอง สีที่มีให้เลือกก็จะมีสีนะครับ ก็จะเป็น Cashmere Beige Infinite Black Blue Lagoon แล้วก็ Nimbus White นะครับ และยังมีการรับประกันตัวรถอยู่ที่ 2 ปี หรือ 15,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่รวมอะไหล่สิ้นเปลือง เช่นผ้าเบรกอะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นประกันมอเตอร์ แบตเตอรี่ และกล่องควบคุมนะครับ หรือกล่อง controller นั่นแหละ อยู่ที่ 3 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเพจ Facebook MotoEV มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาได้เลยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์ Official Account ผ่านทาง QR Code อันนี้ หรือพิมพ์ว่า @MotoEV ได้เลยครับผม ก็ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการใช้งาน หรืออยากซื้อมาอัปเกรด หรือจะเป็นซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอื่นๆ ก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ